สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้Google Classroom แล้วก็การทำใบงานจากโทรศัพท์มือถือนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีใน Google เลยก็คือพวกแอปพลิเคชันนะคะ เนื่องจากใบงานต่างๆของเราเนี่ยจะต้องใช้แอปพลิเคชันต่างๆของ Google ดังนั้นเราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google เอกสารนะคะ Google Slide Google Meet Google Classroom นะคะ เราก็ต้องเตรียมดาวน์โหลดเอาไว้ให้พร้อมในเครื่องของเรา แล้วก็ล็อกอินในใช้อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือขั้นแรกนะคะ หลังจากนั้นเวลาเราจะเริ่ม ทำใบงานในกิจกรรมในการอบรมนะคะ เราก็เริ่มต้นจากการ เข้าไปในชั้นเรียนนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ เข้าชั้นเรียนของเราแล้วก็เลือกหา ชั้นเรียนที่เป็นกลุ่มนะคะของเราอาจจะทดลองเป็นกลุ่ม C นะคะ เพราะกลุ่ม C จะเป็นกลุ่มที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ งานของชั้นเรียนก็คือมันกิจกรรมวันนี้นะคะ งานของชั้นเรียนก็จะมีเมนูตรงกลางนะคะ ข้างล่าง ก็จะขึ้นว่ามี 2 กิจกรรมใช่ไหมคะ เป็นแจ้งประกาศอันนึงกับการสร้างห้องเรียนออนไลน์อันนึง การสร้างห้องเรียนออนไลน์เนี่ยก็แค่คุณครูไปคลิกสร้างห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ความคิดเห็น ข้างล่างนะคะ เท่านั้น เพิ่มความคิดเห็นเข้าไปได้นะคะ ของชั้นเรียน ทีนี้นะคะ พอเราเพิ่มความคิดเห็นเสร็จแล้วนะคะ เพิ่มความคิดเห็นชั้นเรียนข้างบนนี่ นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบน เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปใหม่นะคะ ความคิดเห็นจะอยู่บนสุดเลยนะคะ ตรงใกล้ๆกับ สัญลักษณ์รูปคำพูดนะคะ แล้วก็ กดตรงนี้แล้วเราก็เพิ่มความคิดเห็นชั้นเรียนลงไปเลย รหัสชั้นเรียนนะคะ อันนี้ก็คือใบงานแรกนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กด ทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นนะคะ มอบหมายแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึง ปุ่มสีดำนะคะ จะมีเครื่องหมายคำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้น แปลว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในกิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรมที่2เป็นการแจ้งประกาศนะคะอันนี้เดี๋ยวเราลองไปทำกันนะคะ ก็คือคุณครูกลับไปที่ชั้นเรียนของคุณครูนะคะ วิชาที่คุณครูได้สร้างไว้ อย่างเช่นของจ๋าเอาเป็นวิชาวิทยาการคำนวณม.4 นะคะ พิมพ์หน้าแรกตรงหน้า stream นะคะ กด แชร์ชั้นเรียนของคุณ แล้วก็พิมพ์ประกาศลงไปเลยนะคะ การประกาศเนี่ยสามารถแนบไฟล์ได้เครื่องหมาย ปุ่มที่เป็นตัวหนีบกระดาษตรงนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็น แทรกไฟล์ได้ไฟล์เนี่ยอาจจะเป็นรูปภาพวิดีโอลิงก์ต่างๆ ที่คุณครูจะประกาศให้นักเรียนได้ทราบนะคะ แล้วก็กด ลูกเครื่องบินพับนะคะ เสร็จแล้วก็ ส่งเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นตอนนี้จ๋าประกาศไปแล้วนะคะว่ายินดีต้อนรับ ทีนี้เวลาจะส่งงานหรือส่งหน้าจอประกาศเนี่ยคุณครูก็แคปหน้าจอนี้ไปเลยค่ะซึ่งโทรศัพท์แต่ละเครื่องเนี่ยจะแคปหน้าจอไม่เหมือนกันนะคะของ Samsung เนี่ยก็ปาดหน้าจอไปเลยค่ะ ปาดเสร็จแล้วมันก็จะเซฟไว้แล้วแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กลับไปที่กลุ่มที่เราอบรมนะคะกลุ่ม C เข้าอบรมกลุ่ม C นะคะทีนี้ ก็จะมีงานขึ้นอยู่ งานใหม่นะคะถ้าหน้าแรกอาจจะงงนะคะกลับไปที่งานของชั้นเรียน ไปที่ กิจกรรมที่ 1 การแจ้งประกาศใน Google Classroom นะคะเข้าไปทีนี้ในหน้าจอของใบงานเนี่ยมันก็จะมีล่างสุดแนบไฟล์เป็นชื่อเราเองนะคะ ของจ๋าก็จะเป็นพิชยาพรนุไลนะคะแล้วก็คลิกไปที่เอกสารสีฟ้าข้างล่างสุดนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าใบงานนะคะ ทีนี้ คุณครูก็กดขยายค่ะมุมบนขวาสุดนะคะขยายหน้าจอเปิดเข้ามามันก็จะลิงก์มาที่ Google Doc นะคะเพื่อให้คุณครูสามารถทำได้นะคะ ทีนี้ วิธีการทำนะคะล่างสุดมันจะมีรูปดินสออยู่ใช่ไหมคะ ล่างสุดมีรูปดินสออยู่นะคะอันนี้ เรากดที่ดินสอนะคะมันก็จะสามารถแก้ไขข้อความได้นะคะทีนี้เวลาแทรกนะคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ รูปภาพ รูปภาพ ที่เราแคปหน้าจอมาเมื่อกี้นะขออภัยนะคะ พอเราวางเสร็จแล้วนะคะกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ วางเสร็จแล้วนะคะ เราปิดหน้านี้เลยค่ะ แล้วก็กดกลับนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นค่ะแล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ